ค่ะกลับมาพบกันนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราล็อกดาวน์นะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็อยากกินสุกี้มากๆ อยากกินหม่าล่ามากๆนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำกันนะคะด้วย นี่เลยต้นตะวัน พริกแกงหมาล่านะคะ ที่กูซื้อมาจากแมคโครนะคะ อันนี้ 200 กรัมนะคะ ราคา 69 บาท เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง รสชาติจะออกมาเหมือนร้านไหม ไปดูกันเลยหมาล่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพริกหมาล่ากันนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้มน้ำไว้แล้วนะ เรามาดูกันว่าเครื่องแกงหมาล่านะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง
ผู้บริหารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กลิ่นหอมหมาล่ามากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ
ร่วมกันแถลงข่าวกรณีพบคลัสเตอร์ผู้ป่วยโควิด -19 ในสนามบินสุวรรณภูมิ
น้ำของเราที่ต้มไว้แล้วนะคะเริ่มร้อนแล้วเราจะมาใส่
โดยมี 4 คลัสเตอร์จากบริษัทเอกชน
เครื่องแกงหมาล่านะคะ
รวมยอดผู้ป่วยทั้งหมด
สีเหมือน น้ำพริกเผาเลยค่ะ
114 ราย ยังรอผลตรวจอีก
ว้า
191 ราย
ว
พร้อมยืนยันกระบวนการจัดการในอาคารผู้โดยสารมีความปลอดภัย
อันนี้นะคะ
พร้อมวางมาตรการป้องกัน โดยจัดตารางการทำงานของพนักงานเพื่อลดความเสี่ยง
ละลายน้ำไปก่อนนะ
หากพบผู้ติดเชื้อให้หยุดทั้งทีม จัดสถานที่กักตัวให้คนกลุ่มเสี่ยง
อันนี้กุ๊กใส่มาแค่ครึ่งนะคะมีน้ำของมันด้วย
และประสานขอวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยง
น้ำพริกเผา
ที่จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยโควิด
น้ำพริกของมันว้าว
-19 เพิ่ม 9 ราย
เราลองใส่แค่ครึ่งนึงก่อนนะ
ซึ่งถือว่าเป็นเลขต่ำกว่า 10 รายในรอบ 6 สัปดาห์ที่ผ่านมา
กลัวว่าจะเผ็ดแล้ว
ทั้งนี้ยังพบผู้เสียชีวิตเพิ่ม
แม่จะกินไม่ได้
1 ราย และมีผู้ป่วยอาการหนักจำนวน 11 ราย
คนเครื่องแกงนะคะให้เข้ากัน
ขณะที่จังหวัดจันทบุรีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 14 ราย
กับน้ำนะ
เป็นชาวกีนี 8 ราย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นำตัวนายสุวิทย์เริงสมุทรอายุ 25 ปี
หอมมากๆเลยค่ะ
ผู้ต้องหาคดีฆ่าฝังดิน แกนนำม็อบสวนปาล์มมาสอบสวนเพิ่ม ยังให้การวกวน อ้างถูกตำรวจซ้อมให้รับสารภาพพร้อมส่งตัวตรวจร่างกายหาร่องรอยบาดแผล
แล้วเราก็จะปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูตอนที่เดือดนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ผักลงไปลองชิมรสชาตินะว่าเราต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ขณะที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตามตัวผู้ต้องหาอีก 2 คนคาดยังหลบหนีในพื้นที่
เดี๋ยวไปเจอกันตอนเดือดเลยค่ะ
ส่วนญาติผู้เสียชีวิตยืนยัน
ทาดาตอนนี้น้ำซุปของเราเดือดแล้วนะคะ
เราได้เชิญมาแล้วเราเห็นเธอ
เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะว่ารสชาติโอเคหรือยัง
จากแต่รายการก่อนมันจะมีช่วงที่เราจะต้องเห็นกันในรายการว่าเธอต้องการ
ว้า ว
ผมได้
หอมมากๆเลยค่ะแล้วก็
ทำที่ออกมาค่ะ เธอของใจจริงๆ
น้ำนะคะ ข้น
เธอบอกไว้ว่า
คักเลย อันนี้เรา
วันนี้
เมื่อกี้เราแอบใส่เพิ่มอีก 1ช้อนโต๊ะนะคะ
รายการของเรา ท่านผู้ชมจะได้พบกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศ
มาดูว่ารสชาติจะเป็นไงนะ
เพราะเธอเป็นนางสาวไทย การเห็นในวันนั้น มาในวันนี้เธอเปลี่ยนแปลงไปมากมายหลายอย่าง ทั้งความสำเร็จ
รสชาติอร่อยดีค่ะ
ทั้งสิ่งต่างๆที่เธอทำ
มีความหอมหม่าล่านะคะ
ทั้งคุณค่าในความที่เธอพูดในวันนั้นว่าเธอต้องการทำอะไรอะไรอะไรบ้าง
แล้วก็ออกเค็มๆหน่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มความหวานด้วยการใส่ผักของเราลงไป
มันเปลี่ยนแปลงไปมากมายและชีวิตของเธอด้วย วันนี้เธอได้มานั่งที่เก้าอี้ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งในแบบทอล์กโชว์
อาจจะต้อง ให้ ความหวานของผัก
ในเวทีของรายการก็ตาม
ช่วยนะคะ แล้วก็วันนี้ของเรามีเครื่องมากมายเลยค่ะ
ขอเชิญทุกคนพบเธอครับคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ
มีลูกชิ้น เนื้อนะคะ ปลาค่ะ แล้วก็ไก่ แล้วก็ที่เด็ดที่สุดของเราก็คือน้ำจิ้มสุกี้ของคุณแม่เรานี่เอง อร่อยมากๆค่ะ ไม่ว่ากินกับอะไรนะคะ ก็อร่อยที่สุดเลย
จริงๆเป็นความภาคภูมิใจนะ
เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะ
แล้ววันนั้นที่พูดวันนี้พูดเลยเธอนั่งตัวตรงจริงๆเธอนั่งตัวตรงจริงๆเธอตัวตรงจริงๆตลอดเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ได้เวลาที่เราจะ ได้กินแล้ว
คำหนึ่งก่อนไอ้นั่งตัวตรงนี้ใครสอน
เริ่มใส่ลูกชิ้นไปก่อนนะ
เป็นการเรียนค่ะที่ได้เรียนก่อนที่จะ
บนเอาปลาไหม
เข้าไปประกวดนางสาวไทยพอดีตอนนั้นเป็นอาจารย์อยู่
แล้วก็ปลานะคะ
ค่ะแล้วก็ได้เข้าคอร์สการพูดที่ชุมชนของธรรมศาสตร์รุ่นที่หนึ่งเลย
ส่วนเนื้อนั้นเราจะไว้ย่าง วันนี้เราทำ
แล้วก็ได้ฝึกการพูดฝึกบุคลิกภาพของตัวเอง
ข้าวยำเกาหลีด้วยนะคะ
ด้วยความบังเอิญ
ด้วยความบังเอิญ
ค่ะ
จริงๆเธอเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เด็กเธอเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิง
ไก่ใส่ไหม ใส่ไก่ด้วย
ผู้หญิงอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
อ๋อไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่ใช่ ตรงกันข้ามตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทุกคนจะเห็นค่ะบุ๋มคือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
ถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ยบุ๋มคือเด็กผู้ชายคนหนึ่งนี่จะเข้าใจคนได้ง่ายกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลยนะคะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
ใจมากเลยทำไมต้องเรียนเก่ง เชื่อไหมเธอเป็นคนเรียนเก่งและเธอเขียนมาเองว่าทำไมต้องเรียนเก่งเพราะเราเป็นคนไม่สวย
เดี๋ยวเดินเสร็จ
เนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็พอเข้าไปอยู่เดชาได้ก็เป็นหัวหน้าห้องบ้างเป็นอะไรบ้างเป็น
วันนี้นะคะเรามีเนื้อนะคะส่วน พื้นท้องวัวสไลด์แช่แข็งนะคะอันนี้ 250 กรัมนะคะซื้อที่แมคโครราคา
กิจกรรมทุกๆอย่างโรงเรียนบุ๋มจะทำหมดเลยค่ะตอนเด็กๆก็อยากเป็นทหารค่ะ
145 บาทนะคะ
อยากเป็นทหาร
ชอบ ช่วยเหลือคนชอบที่จะรู้สึกเอ๊ะชุดยูนิฟอร์มผมเท่จังเลยแล้วก็รู้สึกว่าการได้ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นการได้ปกป้องประเทศน่าจะดีน่าจะเป็นแบบผู้หญิงแมน
ลายสวยมากเลยวันนี้เราจะเอามาย่างนะคะก็เลย เลือกที่ว่ามันๆนะคะ เริ่มจากที่เราตักดูก่อน
อ๋อ
ๆอย่างนี้
แล้วแต่ครูที่คนหนึ่งบอกเราว่า
ไก่ซ่อมได้ มา
ครู
เป็นทหารได้ไหม
เอ้า
บุ๋มก็ถามว่าบุ๋มเป็นทหารได้ไหมเขาบอกว่าเขารับแต่ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
อ๋อสมัยนั้นครูพูดอย่างนั้น
ใช่สมัยนั้นครูพูดอย่างนั้นเราก็เลยต้องเบนเข็มไปอย่างอื่นก่อนก็เรียนบริหารธุรกิจทั่วๆไปเป็นพนักงานรับส่งแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษฝึกจนกระทั่งภาษาอังกฤษเราดีขึ้นคะแนนสอบเราได้รองท็อป
ได้แล้ว ของเรา ว้าว
จนเขาเสนอทุนให้บุ๋มต่อปริญญาเอกเลยแล้วก็เราได้งาน offer มาจากที่มหาวิทยาลัยเลยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยสามารถในปีนั้นนะคะปีนั้นเนี่ยถ้าเกิด
เสียงเพราะมากๆเลยค่ะแล้วเราก็โรยพริกไทยลงไปนะคะ
ประมาณปี 1999 เนี่ยเขาจะสามารถให้เราอ่ะที่มีงานจบป.3
หมาล่าของเราก็เดือดแล้ว
เนี่ยสามารถมาเป็น citizen หรือเป็นคนออสเตรเลียนได้โดยไม่ต้องไปหาผัวแต่งงาน
ว้าว
เนาะ
เราก็คิดว่าโอเคชีวิตฉันมีเป้าหมายแล้วฉันเป็น ผู้หญิงโสดคนหนึ่งที่ทำงานวิชาการเรียนปริญญาเอกอยู่ที่นั่นแล้วก็ทำงานเป็นคนออสเตรเลียนไปเลยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
Working woman
working woman เลยแล้วก็โทรหาพ่อว่าหนูมีอนาคตแล้วนะพ่อ พ่อไม่ต้องห่วงหนูแล้ว
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
จบโทแล้วก็จบเซอร์อีก2ใบ
จิ้มกับน้ำจิ้มของแม่
โอ้
ว้า
ด้วยความมั่นใจเลยคือเงินที่เขาให้นี่คือแค่ค่าเทอมเทอมแรกนะแต่หลังจากนั้นค่าเทอมค่ากินอยู่ค่าอะไรบุ๋มหาเองหมดเลยจนกระทั่งอยู่ได้ประมาณ2
ว น่ากินมากๆเลย
ปีกว่าโทรหาพ่อแล้วว่าหนูได้ทุนละหนูหาอนาคตตัวเองได้ละหนูจะอยู่ที่นี่แล้วนะ bye bye นะพ่อ โอ้ยพ่อบอกว่า
อร่อยมากค่ะ
พ่อมีลูกสาวคนเดียวนะกลับมาคุยกันก่อนแกใช้คำแค่นี้แล้วแกก็วางหูไปเราก็เลยตีตั๋วจากซิดนีย์แบงคอกแบงคอกซิดนีย์
อ๋อตีไปกลับเลยเพราะว่าเราจะกลับแน่นอน
เพื่อ เรากลับแค่มาเอาเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้เสื้อผ้าที่บุ๋มอยู่ที่ซิดนีย์ยังอยู่ที่ซิดนีย์นะไม่ได้กลับไปเอาเลยอ่ะ
เพราะว่ามาแค่กะว่ามาคุยกับพ่อแล้วจะกลับ
กะมาล่ำลาเพื่อนๆกะมาขนเสื้อผ้าและกะไปใช้ชีวิตเป็นสาวออสเตรเลียนที่นั่น
เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ
และปรากฏว่าตี หนูบอกเลยว่าหนูเรียนรู้ตั้งแต่5 ปี2ให้เด็กป .6 และ ไม่ที่11 ปีและ การที่ เนี่ย ขอถ่ายรูป ขอเซลฟี่
เรามาทำข้าวยำเกาหลีเพิ่มนะคะ อันนี้คือผักยำนะคะ แล้วก็ผักโขมผัด น้ำมันงานะคะ และนี่ก็คือไก่สับค่ะ ผัดกับหัวหอมนะคะ ใส่พริกไทยลงไปด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตักข้าวมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองที่เราผัดกับน้ำมันงาลงไปนะคะ และขั้นต่อมานะคะ ก็ตักไก่ที่เราผัดเอาไว้ใส่ลงมาเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอส ถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผักขมที่เราผัดเอาไว้นะคะ และผักยำจ้า และอย่าลืมใส่โคชูจังนะคะ และตบท้ายด้วยไข่ดาวค่ะ ก็จะได้ข้าวยำเกาหลีของเราแล้ว แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้เลย คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ และนี่คือข้าวยำเกาหลีพร้อมทานแล้วจ้า